ออกรถวันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 5 ปีนะครับ จัดโอนประกันภัยฟรีให้เหมือนเดิม รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับ ฟรีบริการฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงให้อีก 1 ปีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะซื้อเงินสดโอนให้ฟรีนะครับ ไม่เก็บแวตนะครับ ไม่เก็บค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ มีส่วนลดให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนะครับก๊อฟไมค์คานะครับกับรายการซื้อนะครับน้องขอร้องนะครับวันนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านนะครับ มาดูการรีวิวรถฉบับเต็มนะครับ จะเป็นเจ้า Mitsubishi Triton คันนี้นะฮะสีขาวปี 2020 นะฮะค่างวดเนี่ยเพียงแค่ 5 ใบเทากว่าเท่านั้นเองนะครับ 5 ใบเทาใบปลายนะครับคันนี้รถปี 2020 นะครับได้ออปชั่นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับ ออกรถวันนี้นะฮะถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 5 ปีนะครับ จัดโอนประกันภัยฟรีให้เหมือนเดิมนะครับ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะมีเป็นฟรีบริการฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีนะครับ ซื้อเงินสดนะครับ มีส่วนลดให้ด้วยนะครับ โอนให้ฟรี แล้วก็มีเก็บค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% อีกต่างหากนะครับอ่ะก่อนที่จะไปดูรถนะครับเกริ่นให้นิดนึงนะครับ ตอนนี้นะฮะรถนะครับ ราคาเนี่ยบอกเลยว่าคันนี้ป้ายแดงเนี่ยนะครับ อยู่นะฮะราวๆนะครับ 700,000 กว่าบาทโดยประมาณนะครับ แต่นะครับวันนี้นะฮะเราเอามาขายเพียง 299,000 บาทนะครับ 299,000 บาทนะฮะบอกเลยนะครับว่าเป็นราคาที่ทุกคนจับต้องได้นะครับเป็นราคาที่ทุกคนจับต้องได้นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่า ผ่อนนะครับค่างวดเพียงแค่5ใบเทากว่าๆเท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวนะครับเราจะพาทุกท่านนะครับไปดูกันต่อว่ามีออปชันอะไรยังไงกันบ้าง ไปดูกันเลยมาครับเพื่อนตามสัญญานะครับที่บอกว่าจะพามาดูนะครับว่าออปชันมีอะไรกันบ้างนะฮะกับเจ้า Mitsubishi Triton นะฮะสีขาวปี 2020 นะฮะตัวนี้เป็น 2.5 GLX นะครับมาเริ่มเลยอันดับแรกเลยนะฮะดูสีคันนี้เลยนะครับสีนะครับขาวนวลผุดผ่องเป็นยองใหญ่นะฮะสีขาวสวยมากถึงจะไม่ใช่ขาวมุกแต่ว่าขาวนี้ก็สวยไม่ใช่ขาวเหลืองมันดูแลสะอาดดีนะครับต่อมานะครับได้ไฟหน้าเป็นระบบโปรเจคเตอร์นะครับตัวนี้เป็นหน้าใหม่ด้วยนะครับทุกคน นะมีไฟตัดหมอกด้วยนะฮะด้านล่างนะครับตัวนี้ นี่เห็นไหมอันนี้ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแต่เป็นเหมือนตัวซีโครเมียมอะ มิตซูบิชิอย่างที่บอกว่า มันดีอย่างหนึ่งทุกคนมันจะมีเหมือน เครือญาติเนาะเริ่มต้นน้องเล็กก็เป็นมิราจแอททาดนะฮะใหญ่มาหน่อยก็จะเป็น ไทรทันนะฮะโตขึ้นมานิดนึงก็จะเป็น Xpander นะครับเป็นถ้าเป็นพี่ใหญ่เลยก็จะเป็น Pajero นะฮะหน้าเดียวกันหมดเลยนะฮะหน้านี้เลยนะฮะหน้าเดียวกันเลยจ้ะต่อมานะครับก็ กระจังหน้านะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะหรือว่าสีเทานั่นเองนะจ๊ะตัวนี้นะครับรังผึ้งด้านล่างนะครับสวยงามดูดีนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ ได้เป็นสีสองข้างเลยนะครับตัวนี้จะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะดีนะครับเป็นตัว GLX แต่ว่าได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับคันนี้ได้ล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ15มานะครับพร้อมกับยางนะฮะดอกยางยังแบบเหลือล้นนะครับใช้คำว่าเหลือล้นดีกว่านะฮะนี่กระจกนะครับ มีตัวครอบโครเมียมมาให้นะฮะไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกด้านข้างภาษีนะครับหมดสิงหา68ใช้งานกันไปยาวๆนะครับใช้งานกันไปยาวๆเลยนะฮะคันนี้ไม่ได้มี กันสาดมาให้นะครับแต่ว่าเป็นตัว Open Cab นะครับเป็นตัว Open Cab เนาะคันนี้นะครับเติมน้ำมันดีเซลนะครับน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะจ๊ะ นะฮะคันนี้ แม็กไลเนอร์นะครับก็อาจจะมีการเจาะรูมาบ้างนะครับเพราะว่าเป็นรถมือสองเนาะอาจจะแบบมี บรรทุกนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปแต่ว่าคันนี้ใส่แครี่บอยมานะครับเป็นใส่แครี่บอยมาเนาะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าแม็กไลเนอร์เนี่ยมันไม่ได้เหมือนไม่ได้ผ่านการใช้งานหนักแค่มีเพียงการเจาะรูแค่นั้นเองนะครับดูได้เลย นะสวยงามมากๆนะครับสวยงามมากๆคันนี้นะฮะเป็นตัว 2.5 GLX นะครับมีกันชนหลังให้ด้วยนะครับ นะฮะไฟท้ายนะครับ จะเป็นอันนี้เป็น LED นะครับนี่ ไฟเบรกจะเป็น LED นะครับส่วนไฟถอยไฟเลี้ยวจะเป็นแบบหลอดธรรมดานะจ๊ะมา ต่อกันที่ด้านข้างนะฮะมาดูเลยนะครับนี่ อย่างที่บอกว่ารถของเรานะฮะรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะเรากล้าที่จะเปิดให้ดูนะฮะโอ้โหดูดิ นะเป็นยังไง นะฮะอาร์คเดิมโรงงานอยู่ให้ครบทุกจุด นะฮะอยู่ครบทุกจุดเป็นตัว Open Cab ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูว่าข้างหลังมีอะไรแต่ว่าเดี๋ยวไปดูข้างในก่อนแล้วกัน เนาะ นี่ นะครับด้านข้างตรงนี้จะมีเป็นรายละเอียดต่างๆให้ดูนะทุกคน นี่เห็นปะจะแบบรายละเอียดการเติมลมยางสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า รถเราอ่ะควรจะเติมลมยางเท่าไหร่เดี๋ยวดูนี่แล้วกันให้ดูนิดนึง นะฮะนี่เห็นไหมทุกคนดู มันก็จะมีบอกนะครับว่าตอนที่เรานะครับ เราต้องควรเติมลมยางเท่าไหร่บรรทุกไหมหรือว่าไม่บรรทุกนะครับถ้าไม่บรรทุกก็ดูนี่เลยนะครับด้านบนเห็นไหมเขาบอกไว้ชัดเจนนะครับเห็นไหมอันนี้นะ บรรทุกก็ควรเติมเท่าไหร่นะครับกี่บาร์กี่แรงลมก็ว่ากันไปเนาะแล้วก็ มีอีกหนึ่งเทคนิคนะครับเวลาเพื่อนๆนะครับอยากดูปีรถแต่ว่า ไปดูรถมือสองแต่ว่ายังไม่รู้ว่ารถคันนี้ปีอะไรอยากรู้แต่ยังไม่กล้าขอเอกสารทางเซลล์นะครับก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ ทาง belt นี่เห็นไหม belt มันจะมีบอกว่าปีอะไรนะครับเห็นไหมมันจะเป็นเลข4ตัวท้ายนี้นี่เห็นไหม2020เห็นไหมครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่สามารถใช้ได้เนาะนะครับมาเดี๋ยวต่อไปพาไปดูข้างในดีกว่าว่ามีอะไรบ้างแต่ว่าก่อนไปดูข้างนี้มาดูนี่นิดนึง นะฮะกระจกนะครับปรับและพับไฟฟ้าด้วยนะครับคันนี้เลขไมล์ไม่เยอะเดี๋ยวไปดูเลขไมล์ข้างในนะครับไป เดี๋ยวก่อนไปฝั่งนี้นิดนึงนะฮะมีลำโพงเห็นไหมมีที่ใส่แก้วน้ำนะครับล็อกกระจกนะครับระบบ central lock ด้วยคันนี้กระจกเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไฟฟ้านะฮะไปเดี๋ยวไปดูกันต่อว่ามีอะไรบ้างกันเลย มานะครับเพื่อนๆมาดูกันต่อนะครับในรถนะฮะ มีอะไรบ้างนะครับเริ่มเลยนะฮะก่อนเริ่ม ฝากนิดนึงแล้วกันเนาะเป็นโปรโมชั่นนะครับออกรถนะฮะ ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี5ปีนะครับจัดโอนประกันภัยฟรีให้เหมือนเดิมนะครับรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้1ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับซื้อเงินสดนะฮะโอนให้ฟรีไม่เก็บค่าภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฮะมีส่วนลดให้ด้วยนะฮะลอยกระทงผ่านมาแล้วนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างนะครับไปลอยกระทงที่ไหนกันมาบ้างนะฮะมาเริ่มเลย นะครับ พวงมาลัยเนี่ยเป็นแบบ multifunction ด้วยนะเป็น multifunction นะครับก็แค่แบบเพิ่มเสียงลดเสียงเลือกโหมดนิดๆหน่อยๆแล้วกันนะมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้2ลูกนะครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้2ลูกนะครับรถคันนี้นะ หน้าจอนะครับก็เป็นแบบปกติเลยเนาะเพราะว่ารถมันเน้นใช้งานทุกคนรถมันเน้นใช้งานมันอาจจะไม่ได้มี option หวือหวาอะไรมากมายนะครับเลขไมล์130,000ก็ สำหรับรถกระบะเลขไมล์130,000ผมมองว่าก็กลางๆนะทุกคนไม่ได้ถือว่าน้อยแล้วก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับไม่ได้ถือว่าน้อยแล้วก็ไม่เยอะก็เรียกว่าใช้งานปกติทั่วไปแล้วกัน นะครับเป็นรถใช้งานปกติทั่วไปแหละแต่คันนี้อาจจะมีแบบ บรรทุกนั่นนี่โน่นนิดหน่อยนะครับ ทุกคนสงสัยไหมว่าไอเนี่ยเดือยตัวเนี้ยมันทำอะไรได้ เนี่ยตัวเนี้ยเห็นปะตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกนะแต่ว่าผมเพิ่งมารู้นะฮะว่ามันเนี่ยกดตรงนี้เห็นปะ เห็นปะมันเป็นการแบบ เหมือนเซตค่า ไม่ใช่เซตค่ากิโลนะเนี่ยเห็นปะน้ำมันวิ่งได้อีก80กิโลนะครับ เห็นปะอันนี้ก็อัตราการกินน้ำมันนะครับมันสามารถกดดูได้นะทุกคนแต่ว่าก็แนะนำกดดูตอนรถน้อยๆหรือว่าแบบ รถไม่ค่อยมีแล้วกันรถเยอะๆก็มีสมาธิในการขับขี่แล้วกันเนาะนะครับเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ย ไปเจอคลิปหนึ่งมาเนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่า เป็นใครนะครับแต่ก็ไปเปิดเจอมาเนาะเป็นรถ ที่มีข่าวกระแสค่อนข้างแรงตอนนี้ดีกว่า เนาะบนทางด่วนนะครับเราก็ไม่รู้หรอกว่าทางด่วนตรงไหนแต่ว่าไม่ใช่ที่พัทยาแน่นอนนะครับ ไม่ใช่ที่พัทยาแน่นอนน่าจะแถวเมืองหลวง นะครับ ก็ ในข่าวเขาบอกว่าขับรถ ตัดเลนจะตัดเลนเนาะ คือมันจะเป็นทางแยกนี้ใช่ไหมทางด่วนมันก็จะมีตรงไปแล้วก็ถ้าเราจะลงทางด่วนเราก็ต้องแยกใช่ไหมแต่ทีนี้รถมาทางตรงเขาก็จะเข้านี่ไงแต่อีกคันนึงอ่ะเขาจะเบี่ยงออก เลนใหญ่แต่ว่าเขาอยู่เลนแยกทีนี้ก็เลยเบียดกันนะฮะเขาก็เลยต้องลงเลนแยกด้วยและทีนี้ก็คือเกิดการไม่พอใจกันอะไรประมาณนี้นะครับก็ขับรถปาดกันไปปาดกันมาแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้มีอุบัติเหตุแต่อยากจะบอกว่ามีสติในการขับรถนิดหนึ่งเนาะนะครับเพราะว่าบางคนนะฮะบางคนเวลาขับรถเนี่ย ไม่มีสตินะครับใช้อารมณ์เป็นตัวตั้งต่อมานะครับดูเห็นไหมอันนี้มันจะดูได้นะครับมันจะดูว่าอย่างที่บอกว่ามันสามารถดูได้นะครับจริงๆรถพวกนี้มันดูอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันได้นะครับทุกคน มันก็ไม่ได้ถือว่าประหยัดมากนะเครื่อง 2,500 ก็อาจจะอยู่สักประมาณ10 11 กิโลลิตรโดยประมาณ นะครับแล้วก็กดไปอีกทีหนึ่งเห็นปะอันเนี้ยคือหมายถึงว่าเราไปเหมือนเราถ่ายน้ำมันเครื่องไปกี่โลแล้วอะไรประมาณนี้นะอันนี้ในความเข้าใจของผมนะ จริงๆมันอาจจะไม่ใช่นี้ก็ได้แต่ว่าบางทีต้องไปดูในสมุดคู่มือเนาะว่าสัญลักษณ์เนี้ยคืออะไรใน รถแต่ละคันนะครับรถแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์ นะเห็นปะ นี่อันนี้คือเลขไมล์เห็นไหมเดี๋ยวกดให้ดูรอบมาอันนี้คือเลขไมล์ อันนี้เป็น trip A trip A คืออะไร trip A ก็คือ อันนี้เราสามารถ reset ได้นะทุกคนแต่ผมไม่กดนะครับมันสามารถ reset ศูนย์ได้ เวลาเราจะไปเที่ยว นะครับเราจะไปเที่ยวเราอยากรู้ว่าระยะทางเนี่ยไปกลับเนี่ยเราใช้ระยะทางกี่กิโล นะครับก็เซตเลยกดตัวเนี้ยมันกดตัวนี้ค้างไว้ปึ๊บแล้วมันก็จะกลายเป็นศูนย์สมมุติว่าอะไรเรารู้แล้วว่าวิ่งไปกี่โลแต่ว่าเราแบบอยากไปอีกที่นึงอ่ะ เรากลับมาแล้วแต่ว่าเรา ไม่ได้อยากใช้ทริปนี้เรามีอีกอันหนึ่งคือทริป B นะครับ ปกติเขาก็จะเซตศูนย์คู่กันแหละเนาะเพื่อแบบวัดค่ากันแต่ว่าถ้าเราจะเซตแยกกันก็ได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าทริป A เลขมันก็จะรันปกติเนาะนะครับนี่เห็นไหม อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะทุกคน หรืออาจจะเป็นแสงไฟหน้าจอก็เลยนะ อันเนี้ยเป็นแสงไฟหน้าจอนะครับมันจะมี4ระดับใช่ไหม1 2 3 4นะอันนี้คือน่าจะเป็นระดับ4สว่างสุดมันก็ค่อยๆมืดไปเรื่อยประมาณนี้ ว่าอันนี้น้ำมันวิ่งได้80โลนะครับเห็นปะ ประมาณนี้นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟที่ปัดน้ำฝนก็ปกติทั่วไปเลยรถยนต์ทั่วไปเลยนะครับ คอนโซลหน้าเนี่ย ใหญ่นะครับ กว้างขวางใหญ่มาก อันนี้ผมนี่ทุกคนเดี๋ยวผมฝากบอกนิดนึงไหนว่าเดี๋ยวผมหาก่อนโน่นเห็นปะ เนี่ยอันนี้ผมไปเจอ trick เล็กๆมา trick หนึ่ง นะฮะพอดีลูกค้าเขา ไป test รถนะครับ แล้วเขาก็ถามว่าทำไมเมืองไทย ถึงรถต้องมีแบบ ไอ้อันนี้ติดฟิล์มหน้ารถ แล้วมันต้องแบบมีไอ้เนี่ยสัญลักษณ์อย่างเงี้ยขึ้นมาด้วย นะครับเพราะว่าลูกค้าเพิ่งกลับมาจาก อเมริกาได้2วัน อเมริกาว่ากันอเมริกานะครับกลับมาได้2วันเนาะ ทีนี้ผมไป test รถกับช่างช่างอะไรบอกว่าอันนี้มันสามารถใช้พวกน้ำยาล้างเล็บ หรือแอลกอฮอล์เนี่ยชุบบางๆค่อยๆเช็ดเบาๆได้นะทุกคน ลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับใครที่แบบว่า อยากลองใช้ก็ลองได้นะครับเนาะมาต่อกันที่ ฝั่งมีเดียกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใส่แผ่นซีดีได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ไม่มีแผ่นซีดีใส่อยู่เนาะมีแผ่นซีดีใส่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นวิทยุ FM AM นะครับ ปกติทั่วไปเลยเห็นไหมนี่ มันเพิ่มเสียงได้เห็นปะ เดี๋ยวผมเลือกขึ้นให้นะแป๊บนึง ผมกดนี่กดผ่านรีโมทเห็นปะ นี่ นะหรือว่าแบบกดสแกนนี่ก็ได้นะ นี่ถ้าเราจะหยุดแล้วก็กดอย่างนี้ เห็นไหมนาฬิกาก็ค่อนข้าง เหลี่ยมๆนิดนึงเดี๋ยวปรับให้ไม่ต้องกลัว มันกดอันเนี้ยถ้าเรากดสแกนอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ได้กดย้ำอีกรอบนึงมันก็จะเลือกขึ้นใหม่ให้เรานะมันจะมีเวลาเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยถ้าเราพอใจแล้วก็กดนะประมาณนี้นะครับปิดก็กดตัวนี้ได้เลยนะจ๊ะ เนาะตัวนี้ก็จะแบบมีการเสียบ แต่ว่าตัวนี้มันจะเล่นได้ไม่เยอะนะทุกคนมันเสียบสาย USB AUX ไม่ได้นะครับเนาะมันมีช่องให้เสียบก็จริง แต่ว่ามันไม่มี ช่องให้เลือกนะครับ เห็นปะมันก็จะมี แค่ไม่กี่ตัวเองเมนูเห็นปะ time setting แค่ตั้งค่าเวลาได้แค่นี้เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือรถใช้งานก็คือรถใช้งานเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บของให้1ช่องนะครับ ค่อนข้างใหญ่โตเบอร์เฮอร์บาฮ่าพอสมควร นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นที่เสียบสาย ชาร์จแบตไม่ใช่สายแล้วหรอกไม่ใช่ สายฟังเพลงอะสายชาร์จแบตนะครับอ๋อลืมแอร์นะครับทุกคน เห็นไหมแอร์มันจะเป็นระบบ manual ทั้งหมดเลยนะแล้วก็จะมีอันนี้เป็นไล่ฝ้านะครับไล่ฝ้าก็จะขึ้นตรงนี้ ฝั่งโน้นก็มีนะฮะ ฝั่งโน้นก็มีนี่ใช่ปะจะเป็นตัวไล่ฝ้ามันก็จะขึ้นมาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นทิศทางนะครับ เป็นแรงลมเป็นความเย็นเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นแบบ เมื่อกี้ผมขึ้นรถมามันอยู่อย่างนี้เว้ยผมก็เลยว่าเอ๊ะทำไมแอร์มันไม่เย็นสักทีนะฮะก็เลยมาดูอ๋อมันอยู่อันนี้เราต้องดันไปฝั่งนี้นี่เห็นไหมแค่นี้แอร์ก็จะกลับมาเย็นเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นไฟติ๊กต็อก นะฮะ มีที่เสียบสาย USB แล้วก็อันนี้ ที่เสียบหัวแปลง 12 โวลต์นะฮะจริงๆอ่ะมันคือที่เสียบ บุหรี่นะครับในรถถ้าเป็นรถยุคเก่าๆอ่ะรถพ่อผมปี 2007 2008 มันมี อันนี้เห็นบ้างมันก็จะเป็นแบบแต่ว่ามันไม่ใช่อย่างมันเป็นอย่างนี้แหละแต่ว่าแบบมันจะเป็นตัวที่แบบเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วก็กดพอกดปุ๊บแล้วก็ดึงออกมาตรงนี้มันจะเป็นแบบไฟแดงๆโผล่มาอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็เกียร์นะครับตัวนี้เป็นเกียร์5 สปีดธรรมดานะครับก็การใส่เกียร์ทุกคนก็คงจะรู้แล้วเนาะเห็นปะใส่เกียร์ถอยหลังก็แค่ดันมาสุดดันปุ๊บ ตบขวามา แค่นี้เองนะฮะดันขวาแค่นี้จบเลยนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นที่เก็บเหรียญนะครับเป็นที่เก็บเหรียญเวลาขึ้นทางลงทางด่วนเนาะมีที่ใส่แก้วน้ำให้2ช่องนะครับตรงนี้ก็เป็นที่วางพวกกระดาษเล็กๆน้อยๆอะไรว่ากันไปนะครับแล้วก็เบรกมือนะฮะอย่างที่บอกว่าดึงนี่ปึ๊ก จบนะฮะ แล้วก็นี่ที่เก็บของมี2ช่องนะฮะอันนี้เราสามารถซ่อนตังค์ได้นะฮะแต่ว่าเราต้องดูแลดีๆหน่อยนะฮะเห็นปะอันนี้โหลึกนะเนี่ย ลึกนะช่องลึกนะครับเก็บของได้ดีเลย นะครับแล้วก็เบาะคันนี้เป็นเบาะกำมะหยี่ นะครับเป็นเบาะกำมะหยี่ธรรมดาปกติเลยนะฮะรถคันนี้ไม่เคยผ่านการเจิมใดๆทั้งสิ้นนะฮะขาวมากนะฮะ นี่มีช่องเก็บแว่นให้ด้วยเห็นไหมนี่นะฮะไม่มีตังค์นะส่วนใหญ่ช่องนี้จะเจอตังค์นะรถพ่อผมเจอตังค์ช่องเนี้ย มาแล้วก็เดี๋ยวต่อไปไปดูด้านหลังกันบ้างสักเล็กน้อยนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจไหมนะครับไปดู มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวจะบอกว่าเมื่อก่อนเราขึ้นรถกันยังไงเนาะเมื่อก่อนนะฮะรถที่มันเปิดอันนี้ไม่ได้เห็นว่าเราก็ต้องพับเบาะพับแล้วก็ปีนขึ้นไปนะฮะแต่เดี๋ยวนี้รถมันพัฒนาแล้วนะครับเราแค่เปิดแล้วก็ขึ้นมานั่ง เปิดแล้วก็ขึ้นมานั่งนะฮะนี่แล้วก็ปิดเวลาปิดยังไง นี่ดึงอันไหนก็ได้เนาะจริงๆอ่ะมันต้องให้คนข้างนอกปิดให้เพราะมันไม่มีที่จับที่ดึงเห็นปะ นี่เห็นไหมนี่วิวัฒนาการใหม่เห็นปะเราเอามือเนี่ยสอดตรงนี้ ปิด แค่นี้ นะฮะมีช่องใส่ซองเอกสารให้2ช่องนะครับ สำหรับ รถแคปไม่แนะนำให้นั่งข้างหลังแล้วกันเนาะเอาไว้ให้ลูกๆนั่งดีกว่า นะครับเพราะว่าอย่างเราเนี่ยตัวใหญ่เห็นปะผมนั่งแล้วหัวจะชนแล้วรู้สึกอึดอัดมากนะฮะเวลาลงก็ง่ายๆเห็นปะเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับทุกคนเพียงปลายนิ้วสัมผัสปั๊บ แค่นี้ นะฮะแล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวพามาดูนิดนึงเดี๋ยวเลื่อนบอกก่อน นี่ตรงนี้นะครับมันดึงออกมาได้ นี่ เห็นปะมันดึงออกมาได้แล้วก็จะแบบ มีช่องเก็บของนี่ เครื่องมือนะครับ แม่แรงเนาะแล้วก็ที่ถอดล้อนะครับตัวนี้จะเป็นที่ถอดล้ออันนี้คือที่ถอดล้อ นะครับจะเป็นที่ถอดล้อนะครับทุกคนฝั่งนู้นก็จะเป็นช่องเปล่าๆเก็บของ นะครับเป็นช่องเปล่าๆเผื่อเก็บของอะไรก็ว่ากันไป นะฮะแต่ส่วนใหญ่ช่องนี้มันไม่มีคนใช้หรอกนะครับอันนี้ก็จะใช้แค่นี้แหละ อ่ะนะครับมาแล้วก็เดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูห้องเครื่องนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจยังไงบ้างไปดูกันเลยมานะครับหลังจากที่ดูภายนอกและภายในไปแล้วนะครับมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะฮะว่าน่าสนใจยังไงนะฮะนี่เลยนะครับนะฮะเครื่องยนต์นะครับ 2.5 นะครับ DDI เป็นระบบความเร็วนะฮะตัวนี้เครื่องยนต์ 2.5 นะครับได้ระบบเบรก ABS มาด้วยนะครับคันนี้นะฝากระโปรงนะครับเดิมนะครับไม่มีขยับน็อตด้านในนะครับดูได้เลยไม่มีขยับนะฮะ มิตซูบิชินะครับไม่มีฉนวนกันความร้อนมาอยู่แล้วนะฮะทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ น็อตเนี่ยดูดิเอาง่ายๆทุกคนดูแค่หัวเนี่ยนะครับไม่เคยเจอประแจชายใดแย่เลยนะครับอันนี้ นะฮะ สวยๆเลยนะครับห้องเครื่องบอกเลยว่าสะอาดมากห้องเครื่องสวยมากจริงๆคันนี้นะครับนี่แบตเตอรี่นะฮะ แบตเตอรี่ถ้าเราเช็คแล้วนะฮะค่าต่ำกว่ามาตรฐานเปลี่ยนให้ใหม่ทันทีนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแบบ อันนี้เป็นอะไรนะเบ้าโช้คใช่ไหม น่าจะใช่เอ๊ะไม่ใช่สิเป็นตัวแยกน้ำมันหรือเปล่านะได้เป็นตัวแยกน้ำมันนะฮะ นะครับตัวนี้น้ำมันเครื่องนะฮะเราเช็คค่าให้นะครับ เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ก่อนส่งมอบนะครับมีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้1ปีหรือ10,000 กิโลเมตรนะครับมีฟรีบริการฉุกเฉินตลอด24ชั่วโมงให้อีก1ปีนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะฮะเรามีนะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำและจมน้ำนะครับถ้าใครอยากดูตัวจริงอยากรู้ว่าเอ๊ะมันผ่อน5ใบเทากว่าจริงไหมรีบมาดูเลยนะครับที่ไมค์คาร์แกลเลอรี่พัทยาครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับการดูรถคันนี้นะฮะบอกแล้วนะฮะว่าถึกบึกบึนแน่นอนนะครับสีเนี่ยได้สีขาวนะครับน่าใช้งานตัวนี้เป็นสีขาวธรรมดานะลูกค้าไม่ใช่ขาวมุกนะครับเป็นขาวธรรมดานะครับแต่ว่าด้วยสรีระรถนะครับก็พร้อมใช้งานมากๆนะครับกับค่างวดไปแค่5ใบเทากว่านะครับใครที่กำลังหารถยนต์อยู่นะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คิดว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับเลขไมล์น้อยนะครับไม่เยอะเลยนะครับแล้วก็ได้รถปี 2020 ด้วยนะครับแต่ว่ามันเป็นมิตซูบิชิเนาะก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในการเข้าไร่นะครับทำงานแบกขนของอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็ถือว่ามีความหลากหลายในการใช้งานนะครับสมรรถนะสูงนะครับคันนี้เนาะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากดูตัวจริงก็มาดูได้ที่ร้านเลยนะครับแต่ว่าก่อนจากนะครับฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงนะครับช่องทางที่เรากำลังถ่ายทำอยู่นะตรงหน้านี้เลยก็คือ YouTube นะครับแล้วก็จะเป็น Facebook นะครับ Instagram นะครับ TikTok Line OA Official นะครับเว็บไซต์ต่างๆนะครับเดี๋ยวฝาก Line ไว้นิดนึงเนาะ @mc99 นะครับ Line ร้านของเรามีแอดนำหน้านะครับ MC99 ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับอยากคุยกับเซลล์คนไหนแจ้งได้เลยเนาะเดี๋ยวน้องเอมินส่งให้เลยนะครับร้านของเรานะครับเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับไม่มีวันหยุดนะฮะช่วงนี้เปิดกันยาวๆยันปีใหม่เลยนะครับไม่มีวันหยุดนะจ๊ะหยุดกันเปิดกันยาวๆไปเลยนะครับร้านของเรานะครับอยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยนะครับอยู่ปากซอยถนนสุขุมวิทพัทยา 85 นะครับถ้าลูกค้านะฮะมาจากทางสัตหีบนะครับลูกค้าไปอยู่เดินแยกเทพประสิทธิ์ได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าลูกค้ามาจากทางตัวเมืองชลบุรีศรีราชานาเกลือนะครับก็ให้ตรงมาอย่างเดียวนะครับเลยเมกะโฮมใหม่มาประมาณ200 เมตรร้านของเราอยู่ทางซ้ายมือนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับว่าจะเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าจะเป็นใครมารีวิวรถอะไรก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีคร
แล้วถ้าจะหารถัมือสองสภาพดีล่ะ
บ
ต้อง
ไม่ค่ะ
เราแค่แต่รถสภาพดีๆสภาพแบบ
นางฟ้า
อ๋อเรามีรถที่คุณกำลังจะ
ตามหา